สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือว่าชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนเมษายน พศ 2565 นะคะ เรามาเริ่มดูดวงกันเลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะไพ่ตัวตนของคุณ คุณได้ไพ่9ไม้เท้านะคะ แล้วก็ได้ไพ่1ดาบมาเสริม ซึ่งตรงนี้มันหมายถึงในเรื่องของการพยายามปลดปล่อยตัวเองจากปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรือสิ่งที่คุณเจอ สิ่งที่คุณพยายามอดทนพยายามทำมา แล้วมันอาจจะไม่สำเร็จหรือมีปัญหาอะไรบางอย่าง หรือมีความไม่ชัดเจนความคลุมเครืออะไร มันจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นนะคะ หลังจากนี้คุณจะมีการคิดการตัดสินใจการแก้ปัญหาได้ดี แล้วก็คุณจะได้ออกไปทำอะไรใหม่ๆที่คุณตั้งใจไว้ แล้วก็ตรงนี้จะบอกว่ามันเป็นในเรื่องของโอกาสที่มันจะเข้ามาหาคุณนะคะ ในเดือนนี้มองว่าคุณน่าจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆในชีวิต เรามาเริ่มดูในเรื่องของการงานกันเลยค่ะ ไพ่การงานของคุณคุณได้ไพ่สี่เหรียญนะคะ ซึ่งไพ่สี่เหรียญเนี่ยมันหมายถึงในเรื่องของการเพิกเฉยต่อโอกาสที่มันเกิดขึ้น บางทีคุณอาจจะปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดลอยไปก็ได้นะ ไพ่เหมือนมาเตือนคุณอะว่าหลังจากนี้มันน่าจะมีในเรื่องของการติดต่อเจรจาสื่อสารนะคะ ที่มันจะเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็มีการยื่นมอบโอกาสจากหัวหน้างาน หรือว่าจากเจ้านายหรือว่าจากเพื่อนร่วมงานนะคะ มีการนำเสนอผลงานของคุณ หรือว่ามีการติดต่อในเรื่องของการทำงานที่มันดีขึ้น แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็คือได้รับในเรื่องของโอกาสนะที่มันจะเข้ามา แต่ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกกลัวนะคะ กลัวกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น กลัวกับปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้น กลัวแก้ปัญหาไม่ได้ มีความวิตกกังวล มีความรู้สึก เรียกว่า รู้สึกแย่กับอะไรใหม่ๆ คุณกลัวการเริ่มต้นน่ะ คุณน่าจะตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะ ในเดือนนี้มองว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาอยากให้คุณรับโอกาสนั้น เพราะว่ามันเป็นในเรื่องที่ดีแล้วมันจะทำให้คุณน่ะก้าวไปสู่ความสดใสในชีวิต แต่ถ้าคุณ มองว่าบางทีอ่ะคุณอาจจะเลือกที่จะทำในสิ่งที่ตัวคุณเองสบายใจ คุณจะเลือกทำในสิ่งที่แบบรู้สึกว่าก็อยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร รู้สึกสบายใจแล้ว รู้สึกดีแล้ว งานที่ทำอยู่ก็เป็นไปได้แบบเรื่อยๆ เพื่อนร่วมงานก็ดีแล้วอะไรประมาณนี้ คุณอาจจะรู้สึกไม่อยากเปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่บอกว่าอยากให้คุณรับเถอะค่ะ รับโอกาสที่มันดีๆที่มันจะเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าคุณรับโอกาสตรงนี้ คุณก็จะได้เปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดี แต่ถ้าคุณไม่รับมันก็จะเรียกว่าพลาดโอกาสดีๆไปนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่มันน่าเสียดาย ไพ่เหมือนมาเตือนมากกว่านะ อยากให้คุณแบบ รับข้อเสนอรับโอกาสที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตนะคะสำหรับคนทำงานก็ถ้ามีโอกาสอะไรเข้ามาตัดสินใจดีๆนะคะ ใช้หัวใจอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องใช้การพิจารณาเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่มันดีขึ้นสำหรับตัวคุณเองนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจ คนทำธุรกิจช่วงนี้รู้สึกหดหู่หมดแรงหรือเปล่าคะ รู้สึกว่ามันมีเรื่องให้จุกจิกใจ รู้สึกอยากเดินหนีไปไกลๆ อยากจะแบบยกเลิกกิจการไม่ทำอะไรแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ มองว่าตรงเนี้ยสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณกังวลอยู่อ่ะ คุณวิตกมากจนเกินไป ก่อนหน้านี้อาจจะมีอะไรที่มันจะผิดพลาด หรือว่ามีอะไรที่คุณทำแล้วมันแบบไม่สำเร็จ การติดต่อเจรจาอะไรที่มันไม่ซักเซสหรืออะไรเงี้ยค่ะ คือมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยวุ่นวายใจจุกจิกใจอยู่บ้างนะคะ แต่หลังจากนี้มองว่ามันจะมีเรื่องของโอกาสในเรื่องของการงานที่มันจะเข้ามาแบบเข้ามาอย่างรวดเร็ว มีการปรับเปลี่ยนองค์กร มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำธุรกิจ หรือว่าปรับเปลี่ยนในการ รูปแบบการทำงานในองค์กรของคุณนะคะ ตัวคุณเองถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจหรือการค้าขายหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มันมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยอาจจะตั้งตัวไม่ทันนะ ให้ช่วงนี้คุณเตรียมตัวรับมือกับปัญหา หรือว่าสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าหลังจากเนี้ยมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วนะ ขอให้ชาวราศีสิงห์หรือชาวลัคนาราศีสิงห์อะเตรียมตัวที่จะต้อนรับสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้น บางคนไม่มีงานเลยก่อนหน้านี้ก็อยู่ดีๆงานเข้ามาในบริษัทตุ้มเลย คุณก็อาจจะมีการเตรียมพร้อมลูกน้องไม่ทันนะคะ ช่วงนี้ก็พยายามที่จะ เตรียมทีมเตรียมอะไรเอาไว้เพื่อที่จะรองรับในส่วนของงานที่มันกำลังจะเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินมีการรอคอยโอกาสทางด้านการเงินอยู่นะ มองว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีการวิตกกังวลในเรื่องของการเงิน หรือมีการเรียกว่ามีปัญหาในเรื่องของการเงินอย่างหนักอะ่ะ แล้วตัวคุณเองก็มีความเครียด มีความวิตกกังวลนะคะ มีการต้องนำเงินไปใช้ในเรื่องของ การทำงาน การใช้ชีวิตประจำวันนะคะ สิ่งที่คุณรอคอย คุณอยากถูกหวย อยากรวยเบอร์ช่วงนี้มันยังไม่ถูกยังไม่อะไร แต่ว่าหลังจากนี้มันจะมีในเรื่องของโอกาสทางด้านการเงินเข้ามา ซึ่งมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะ คุณอาจจะไปขอพร อาจจะไปแบบเรียกว่า อย่าหวังน้ำบ่อหน้า สิ่งที่คุณทำในวันนี้มันจะส่งผลให้การเงินของคุณอ่ะ มันดีขึ้นนะคะ ในอนาคต ไม่ได้บอกว่าให้คุณแบบรอหวยรอแบบว่า <laughs> รอโชคชะตาเข้ามาช่วยนะ แต่เรียกว่าถ้าคุณทำในวันนี้ดี แล้วการเงินของคุณอะในอนาคตมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ บางคนไปยื่นกู้ในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัตินะคะ แต่ถ้าคนไปเล่นในรอคอยในเรื่องของโชคชะตาก็อาจจะแบบเรียกว่ามีการไม่สักเซสบ้างอะไรประมาณนี้เนาะอาจจะผิดหวังได้นะคะ อย่าเพิ่งเครียดไปก่อน แล้วก็หลังจากนี้มองว่าการใช้เงินของคุณน่าจะมีอิสระมากขึ้นทางการใช้เงินนะ เหมือนมีเงินเข้ามานะคะ แล้วก็มาช่วยในเรื่องของการทำธุรกิจ มาช่วยในเรื่องของการงานการอะไรของคุณ คุณจะสามารถหมุนเงินได้คล่องยิ่งขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์หรือชาวลัคนาราศีสิงห์ ต่อไปเป็นเรื่องของความรักคนโสด คนโสดมองว่าช่วงนี้ เรียกว่าคุณจะเจอคนที่คุณชอบนะคะหรือว่าคนที่คุณถูกใจถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณจะมีไฟมีแรงในการแบบเรียกว่าเข้าหาเขาอ่ะคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้มีความแบบเรียกว่ามีความน่าสนใจมีความเป็นผู้ใหญ่มีความเก่งในตัวถ้าเป็นผู้หญิงนะเขาจะมีความเก่งมีความแบบ น่ารักทุกสิ่งทุกอย่างคือ perfect สำหรับคุณคุณพยายามที่จะจีบเขาให้ได้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายที่แบบคุณรู้สึกว่าเขามีความอบอุ่นมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เขาเป็นคนเก่งเป็นคนทำงานไวเป็นคนแบบรู้สึก น่ารักสำหรับคุณอะไรประมาณนี้นะคะมองว่าความรักในครั้งนี้ของคุณนะ เขาหรือคุณฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะมีคนคนหนึ่งที่ไม่สนใจในความรักครั้งนี้หรือว่า ถ้าเกิดว่ามีการคบกันมันน่าจะมีความคลุมเครือความไม่ชัดเจนของเขาหรือว่าคุณเองนะคะซึ่งมันมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ยากแหละความรักในครั้งเนี้ย เขาอาจจะยังไม่เลิกกับคนเก่าหรือตัวคุณเองอาจจะไม่ได้เลิกหรือว่ามีการคบซ้อนหรือว่ามีการเรียกว่ามีอะไรที่มันปิดบังกันอยู่แล้วก็ไม่เปิดเผยในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะก็ระวังในเรื่องของความรักนิดนึงถ้าเกิดใครคิดจะสานความสัมพันธ์ต่อให้ดูกันให้ดีๆไพ่ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะคะที่เกิดราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์แต่ไพ่แค่มาเตือน ในส่วนคนที่เริ่มคบหาดูใจให้ศึกษาเยอะๆว่าเขามีอะไรแอบแฝงไหมหรือว่า ความเก่งของเขาก็จริงนะคะเขามีความเก่งของเขาก็จริงเขามีความน่าสนใจก็จริงแต่ถ้าเขายังมีความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือหรือว่าความสัมพันธ์ที่มัน เรียกว่ามีการปิดบังอยู่อะอยากให้คุณแบบถอยออกมามากกว่าไม่อยากให้เข้าไปยุ่งกับความสัมพันธ์ของคนอื่นนะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะนำพาความเครียดความวิตกกังวลความไม่สบายใจทุกอย่างที่มันไม่ดีมันก็จะกลับมาหาตัวคุณเองนะคะถ้าเรารู้เราก็ป้องกันเอาไว้เนาะเหมือนไพ่มาเตือนว่าถ้าแบบเราไปเจอคนที่เขาแบบมีเจ้าของแล้วหรืออะไรเราก็ให้ถอยออกมานะคะดีกว่าที่เราจะไปมุ่งหน้าตรงนั้นไปนะคะเพราะบางครั้งมันอาจจะทำให้เราเสียใจได้นะคะหลังจากนี้ก็เป็นในเรื่องของคนที่มีคู่มีความรักแล้วนะคะคนมีคู่มีความรัก คือจะบอกว่ามองว่าตัวคุณน่ะ ก่อนหน้านี้คือก็มีความสุขกันดีนะแต่มันมีบางเรื่องบางอย่างทำให้ต้องทะเลาะกันอาจจะเป็นเรื่องญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่หรือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่สบายใจอ่ะมีการต้องทะเลาะกันแล้วก็อาจจะถอยห่างกันไปคนละก้าวนะคะแต่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้หรอกพยายามที่จะมาปรับความเข้าใจพยายามเคลียร์มีการ เรียกว่าสามารถเคลียร์ปัญหาได้นะคะปัญหาในครั้งนี้มันจะเคลียร์กันได้ลงตัว แต่ว่า ให้ระวังในเรื่องของอีโก้นะคะถ้าเกิดว่าคุณหรือเขาต่างคนต่างมีอีโก้ให้ลดทิฐิลงลดอีโก้ลงเนาะเพราะว่าตรงนี้มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันแย่ไปยิ่งนะถ้าเกิดคุณมัวแต่จะหาว่าใครชนะใครแพ้อะไรประมาณนี้นะคะมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันตึงเครียดเข้าไปใหญ่แล้วก็อาจจะนำพาไปในเรื่องที่มันไม่ดีได้นะคะแนะนำให้ว่าให้ลดในเรื่องของอีโก้ลงแล้วก็มันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ ไปต่อได้แล้วก็ราบรื่นนะคะยังไงคุณก็รักกันน่ะ มองว่าคุณน่าจะมีครอบครัวที่แบบมันอบอุ่นดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอย่าไปทำให้มันแย่ลงไปด้วย ทิฐิของเราหรือว่า เหตุผลส่วนตัวของเรานะคะก็ค่อยๆเคลียร์กันไปต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่เรียนอยู่ช่วงนี้เป็นการรอคอยอย่างทรมาน <laughs> รอคอยน่าจะเป็นการรอคอยที่จะ รอคอยผลสอบรอคอยการอนุมัติการทำอะไรบางอย่างนะคะคุณรู้สึกว่าคุณเครียดแต่ว่าหลังจากนี้ไม่ต้องห่วงนะคะสิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจเนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะกับการที่ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีตัดสินใจเลือก เรียนสายไหนคณะไหนหรือสิ่งที่เลือกเรียนไปแล้วมันโอเคหรือยังหรือว่าคุณมีความรู้สึกวิตกกังวลนะคะหลังจากนี้มันจะดีขึ้นเนาะมันสิ่งที่คุณเลือกเรียนอ่ะมันถูกแล้วแล้วก็เรียกว่ามันจะนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้คุณมีโอกาสดีๆมอบเข้ามาให้บางคนได้ทุนด้วยนะได้ทุนการเรียนต่อหรือว่าได้ทุนในเรื่องของ การเรียนที่มันมั่นคงมากยิ่งขึ้นมีสิ่งที่เข้ามาเสริมในเรื่องการเรียนหรือมีการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะคะตรงนี้ก็มองว่าถ้าคนที่ เป็นนักศึกษาก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างดีแต่ถ้าคนที่ทำงานอยู่แล้ว เรียกว่ามีการต้องไปศึกษาเพิ่มในเรื่องของแขนงที่มันตรงกับการทำงานโดยตรงตรงนี้ก็มองว่าคุณก็มีความกระตือรือร้นดีนะในเรื่องของการเรียนนะคะก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนกันนะคะก็ไพ่รวมแล้ว ไพ่สรุปนะคะขอโทษค่ะไพ่สรุปโดยรวมแล้วจะบอกว่าในเดือนนี้ มองว่าคุณมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีคนเก่าๆอาจจะเข้ามาช่วยในเรื่องของมอบโอกาสมอบสิ่งดีๆให้กับคุณขอให้คุณรับเอาไว้นะก็อยากให้แบบชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์โอกาสอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเข้ามาขอให้คุณแบบ เรียกว่าใช้สติใช้ในส่วนของความคิดเยอะๆนะคะในสิ่งที่จะตัดสินใจทำอะไรนะคะเพราะมองว่ามันน่าจะมีความสำเร็จรอคุณอยู่เยอะอะเดือนนี้มองว่าชาวราศีสิงห์มีอะไรที่ น่าห่วงแค่เรื่องเดียวก็คือการตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณตัดสินใจไปต่อในทุกๆเรื่องก็มองว่าคุณน่าจะมีความสำเร็จดีนะคะก็ขอบคุณชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านที่ติดตาม Diamond Magic Tarot คลิปนี้เสียงเบาหรือว่าเสียงดังก็ช่วยติชมแนะนำนิดนึงนะคะพยายามปรับเสียงให้มันดังที่สุดแล้วแล้วก็มีการเปลี่ยนไมค์ ซึ่งแบบพยายามที่จะปรับให้มันมีความ balance มากยิ่งขึ้นก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมสวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะคะ